หอมผัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้อง โอ้โห ครั้งแรกเลย เป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หอมมากค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาลองชิมพร้อมกันเลยค่ะ กลิ่นก็คือเวลาผัดไปนี่คือหอมเหมือนดอกหอมเลยค่ะ มา เดี๋ยวหมวยจะมาลองชิมดูก่อนเนาะ อร่อยมากค่ะทุกคน รสชาติเหมือนดอกหอมเลย เหมือนกินดอกหอมผัดนะคะ กลิ่นจะไม่ได้ฉุนไม่ได้แรงขนาดนั้นเด้อค่ะพี่น้อง หัวมันไม่ได้ใหญ่นะคะ พี่น้อง ได้อรรถรสดีอะ